มาถึงถนนดินสอ สุดถนนดินสอเลยครับตรงนี้ เป็นด้านที่มีเสาชิงช้าแล้วก็วัดสุทัศน์ เนี่ยถนนดินสอ แล้วด้านขวาด้านหลังผมก็จะเป็นเทวสถาน คนอยู่บ้านก็จะไม่มาเพราะว่า เครื่องบินหลายลำเลย2เที่ยวบินบอกให้มา เขาบอกว่าอยู่ที่ ทั้งหมดอยู่ที่บ้าน ไม่ได้อยู่ในนี้ แต่ คือตอนเช้าอ่ะ เขาบอกยายสิริยายอะไรเนี่ย เป็นคน พาหลานๆมาที่เนี่ย เขาไม่เข้าใจเหตุผลอะไร แต่เขาให้มาตาม โอ้คนนั้นสมองพัฒนาไม่ทันนะ แต่โดนผีสิงจะเอาเรื่องอ่ะจะเอาเรื่องผมอ่ะ ขวางไปขวางมาแล้วก็ต้องหลบ โพสต์นี้เป็นโพสต์นำจะใช้ถาม เจ้าหน้าที่ ตำรวจ สำราญราษฎร์นะ ไม่รู้ว่าสำราญราษฎร์เป็นมุสลิมด้วยหรือเปล่าเขากำลังนิยมกันเลย ไม่ได้เป็นนะ คือตามคำบอกเล่าที่ เมื่อเช้าเนี่ย เขาบอกว่าทั้งหมดอะรวมกันอยู่ที่บ้านเลขที่37บ้านเลขที่37เขามีการไปแขกมีแขก ไอ้ไตแบรนด์อะไรเนี่ยไปสร้าง เขาคงต้องแอบอ้าง พวกเขาอะเปลือยชัยอะ ชัยนี่หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินเลยนะ ถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเราไม่รู้เราไม่ได้ยุ่งส่วนนั้นผมมาภารกิจแค่ มาตามยายกับที่มีเด็กๆมีบริวารมาด้วย 3-4 คน ทั้งหมด5คนใช่ไหม ก็ ซึ่งอาจจะมีคนที่จัดการอยู่ทางฝั่งเนี้ย ถ้าเราไปดูบ้านเลขที่37แล้วไม่มี ขั้นแรกเลยเขาจะย้ายไปที่ร้านศักดิ์นรันหรือไงนะ หรือว่าย้ายไปที่อพาร์ตเมนต์หรือย้ายมาที่ชั้น2ของร้านลายไทยเนี่ย ร้านลายไทยอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ชั้นบนเลยอ่ะ แต่ที่ขังในนี้คงไม่มีเพราะว่ายายนั่นเขามาบ่อยมากเลย แต่สำหรับคนที่มาตามผมนึงให้ใส่ชุดตำรวจนี่มาไง ตำรวจพระราม6อ่ะ คือไม่ได้ใส่ชุดอ่ะมีบัตรตำรวจพระราม6มันก็พวกเดียวกับไปตำรวจสำราญราษฎร์นี่แหละ ก็ แสดงบัตรแล้วขอเข้าไปตรวจ เป็นปกตินะบอกว่า ยายมาพักที่นี่บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยด้านข้างแล้วก็โบสถ์1โบสถ์2โบสถ์3แล้วก็ หอเวชวิทยาคมที่กำลังทำการก่อสร้างแค่นั้นเอง วิธีของผมง่ายๆไม่มีอะไร พอตรวจค้นตรงตามขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วก็ ถึงจะไปดู ไม่รู้ตรงไหนก่อนก็ได้ พอทั้งหมดในส่วนนี้ไม่มีเนี่ย ที่เป็นตึกแถวด้านหลังแล้วก็ไปที่ อาจจะย้ายไปวัดสุทัศน์ นี่เขาบอกยายอยู่ในถุงดำซะแล้วโดนฆ่าหันศพ เนี่ยเขาหิ้วถุงมาแล้วเขาพูด แต่มันไม่เด็กมันไม่ได้พูดอ่ะ พายมันเกาะ แต่ผมได้ยินแต่ผมก็ไม่ได้พูดตามนะ ค่อนข้างจะมีปัญหาเลยนะ ฟังเสียงโทรจิตมากๆเลยเละไปหมดนะ อย่างนี้งานเข้าเลยนะเนี่ย สงสัยไม่ใช่ไอ้บอยซะแล้ว ถ้าคนนี้ยังอยู่เนี่ย ยังมีเหยื่ออยู่เนี่ย3 คนเนี้ยแต่2 คนนี้ไม่ใช่ เพราะคนนี้เป็นคนงานร้านพระ คนนี้เป็นยาม คนนี้ปกติจะกลับเร็ว คนหัวร้านนั่นด้วย เขามาในนามงานของราชสำนัก กูปวดหัวไปหมดแล้วโดนลมยา โอ้งานเข้านะ นี่เขาเก็บร้านช้า ปกติเขาจะไม่มาตั้งร้านเลย บางทีก็อยู่บนร้านเนี้ย ในโรงแรมไม่ค่อยมีอ่ะเพราะว่าเสียโอกาส เสียลูกค้า
แล้วไปว่ามันนะมันบอกว่า
เนี่ยมี อยู่นี่เนี่ยไอ้บอยอยู่ด้วยแล้วเนี่ย ถ้าไอ้ยะกองพามชุดขาวอยู่เนี่ยไอ้บอยอยู่ ยืนอยู่ใต้ตึกนั่นน่ะ เนี่ยรถเขาเนี่ย2 คันเลยยายมารถตู้สีดำ พระเทพมาด้วยเหรอ แสดงเข้าไปกูไม่แสดงแล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสักพักยามเขาจะออกมานะเนี่ย สักพักยามเขาจะออกมาแล้วก็น1นข1611โอเคพอแล้วผม เตรียมจะหาเรื่องกูแหละ เฮ้ยตำรวจที่กูเรียกมาไปถึงไหนแล้ววะ เนี่ยกูเนี่ยพอมาเดินถ่ายรูปเขาเดี๋ยวเขาของขึ้น ก็โอเคเดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แล้วก็โพสต์เลยนะ ที่เหลือมาตามดูต่อแล้วกันคดีมีมูลน่ะ